สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทพัฒน์สุพรรณเงินชั้นม หกทับหนึ่งเลขที่ห้าค่ะ ดิฉันนางสาวจิรภาใจบุญชั้นม หกทับหนึ่งเลขที่สิบสามค่ะ ดิฉันนางสาวสรัญญาภาคิดชั้นม หกทับหนึ่งเลขที่ยี่สิบหกค่ะ
และดิฉันนางสาวอลิสาสุภามหกทับหนึ่งเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ วันนี้พวกเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบประสาทและการเคลื่อนที่ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เซลล์ประสาทมีสองส่วน หนึ่ง ตัวเซลล์ประสาทมีนิวเคลียสขนาดใหญ่ ทำหน้าที่สร้างโปรตีนและสารสื่อประสาท มีไมโทคอนเดรียเป็นแหล่งพลังงาน สอง เส้นใยประสาทแบ่งเป็นสองส่วน หนึ่ง เดนไดรต์ ส่วนรับกระแสประสาทเข้าสู่เซลล์ หนึ่ง เซลล์ประสาทมีเดนไดรต์มากกว่าหนึ่ง สอง แอกซอน ส่วนส่งกระแสประสาทออกจากเซลล์ มีหนึ่งแอกซอนเท่านั้น เยื่อหุ้มไมอีลินเกิดจากเซลล์ชวาน ชนวนไฟฟ้า ทำหน้าที่ห่อหุ้มแอกซอน เพื่อทำให้กระแสประสาทถ่ายโอนได้ดีขึ้น เซลล์ค้ำจุนทำหน้าที่แซมชวานเซลล์ แต่สร้างเยื่อหุ้มได้หลายแอกซอน รูปร่างเซลล์ หนึ่ง เซลล์ประสาทขั้วเดียว สอง เซลล์ประสาทสองขั้วพบที่โพรงจมูก และเซลล์รับแสงเสียง สาม เซลล์ประสาทหลายขั้วพบได้ทั่วไปในร่างกายมนุษย์ ปริมาณไอออนโซเดียมและโพแทสเซียม การเกิดกระแสประสาท โซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม อัตราส่วน สาม โซเดียมออก สอง โพแทสเซียมเข้า Resting Potential โซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม Depolarization โซเดียม channel Repolarization โพแทสเซียม channel Hyperpolarization โพแทสเซียม channel โซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม การไซแนป การถ่ายทอดกระแสประสาทระหว่างเซลล์แอกซอนเดนไดรต์ หนึ่ง ไซแนปไฟฟ้า การแพร่ไอออนอาศัยแกปจังก์ชัน เกิดขึ้นที่รอยต่อระหว่างเยื่อหุ้มเซลล์ พบในไฮดรากล้ามเนื้อหัวใจ ข้อดี การไซแนปเกิดขึ้นได้เร็ว ข้อเสียควบคุมปริมาณทิศทางยาก สอง ไซแนปเคมี การส่งสัญญาณ แคลเซียมเข้าสู่เซลล์เกิดดีโพลาร์และไฮเปอร์โพลาร์ นิวโรทรานสมิตเตอร์หลุด ข้อดีควบคุมการตอบสนองของเซลล์รับสัญญาณได้ดี ข้อเสียการไฟแนบทำงานช้ากว่าไฟแนบไฟฟ้า โรคที่เกิดจากความผิดปกติของสารสื่อประสาท เช่น โรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์
ระบบประสาท ระบบประสาทส่วนกลางประกอบไปด้วยสมอง มีหน้าที่ควบคุมสั่งการการเคลื่อนไหวของร่างกายทั้งหมดและประมวลผลความคิดความจำ โดยเยื่อหุ้มสมอง ประกอบไปด้วยเยื่อหุ้มสมองชั้นนอก มีความเหนียวแข็งแรง เยื่อหุ้มชั้นกลาง เยื่อชั้นเยื่อบางๆของเส้นใยคอลลาเจน เยื่อหุ้มชั้นในบางสุด มีน้ำเลี้ยงสมองและมีหลอดเลือดอยู่มาก น้ำเลี้ยงสมองและไขสันหลัง เป็นของเหลวที่อยู่ภายในโพรงช่องบลัดเบรนชั้นกลางและชั้นใน เนื้อสมองต้องการออกซิเจนมากสุด คือสีเทาประกอบด้วยเซลล์ประสาทเดนไดรต์คู่ เซลล์ค้ำจุน ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อ การให้ความรู้สึก ความจำ สีขาวประกอบด้วยแอกซอนที่มีเยื่อไมอีลิน เซลล์ค้ำจุน ทำหน้าที่ส่งกระแสประสาทออกเซลล์ไปสู่เซลล์สมอง การทำงานของสมอง ซีกซ้ายคุมซีกขวา ซีกขวาคุมซ้าย รอยหยักจำนวนมาก ซีกซ้ายจะควบคุมการคิดวิเคราะห์ ซีกขวาจะควบคุมอารมณ์ ทาลามัสไขสันหลัง สู่กระแสประสาทสู่สมอง ทำหน้าที่รับรู้ทุกอย่างยกเว้นกลิ่น ไซเบลลัม ไซรีเบลลัมควบคุมการทรงตัว สมองส่วนกลางทำหน้าที่ควบคุมเกี่ยวกับตา ระบบประสาทรอบนอก มีเส้นประสาทสมองจำนวน สิบสอง คู่ เส้นประสาทรับความรู้สึกทำหน้าที่รับความรู้สึกสู่สมองไขสันหลัง คู่ที่ สอง สี่ แปด เส้นประสาทสั่งการทำหน้าที่รับคำสั่งจากสมองไขสันหลังสู่อวัยวะต่างๆ คู่ที่ สาม สี่ หก สิบเอ็ด สิบสอง เส้นประสาทผสมทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของคอหอย กล่องเสียง คู่ที่ ห้า เจ็ด เก้า สิบ เส้นประสาทไขสันหลังมีจำนวน สามสิบเอ็ด คู่ ระบบประสาทสั่งการ ระบบประสาทโซมาติก ศูนย์ควบคุมคือสมองและไขสันหลัง โดยมีหนึ่งเซลล์ ทำงานใต้อำนาจจิตใจควบคุมได้ ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อลาย การเคลื่อนไหวของร่างกายเช่นการเดิน ระบบประสาทอัตโนมัติ คือ สมองและไขสันหลังเป็นส่วนกลาง ปมประสาทมีสองเซลล์ ไซแนปกัน ทำงานนอกอำนาจจิตใจควบคุมไม่ได้ ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อเรียบบวกกล้ามเนื้อหัวใจ เช่น การเต้นของหัวใจ มีเยื่อหุ้มไมยีลิน เกิดก่อนไซแนป ไม่มีเยื่อหุ้มไมยีลินเกิดหลังไซแนป เส้นประสาทส่วนกลางและปมประสาท ปมประสาทและอวัยวะตอบสนอง ระบบประสาทซิมพาเทติก อกบวกเอว ทำหน้าที่เพิ่มการใช้พลังงานทำให้ร่างกายตื่นตัว ระบบประสาทพาราซิมพาเทติก เส้นประสาทคู่ที่ ห้า สาม เจ็ด เก้า สิบ และก้นกบ ทำหน้าที่ลดการใช้พลังงานทำให้ร่างกายผ่อนคลาย ความรู้เพิ่มเติม ตาขยาย ใจเต้นแรง ปอดขยาย กระเพาะอาหารบีบตัว ตับกลูโคส ลำไส้เล็กดูดซึมน้อย ไม่ปวดฉี่ หลั่งน้ำอสุจิ
การเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวจะอาศัยอยู่ในน้ำและที่ที่มีความชื้นสูง หนึ่ง การไหลเวียนของไซโทพลาซึม ไซโทพลาซึมเป็นของเหลว เกิดจากการรวมตัวและแยกตัวของโปรตีนแอคทิน ภายนอกเซลล์จะมีความเข้มข้นมากกว่าภายในเซลล์ ภายในไซโทพลาซึมมีไซโทสเกเลตันที่เป็นเส้นใยโปรตีน ทำหน้าที่เป็นโครงร่างค้ำจุนเซลล์และช่วยในการเคลื่อนที่ Amoeboid movement พบในอะมีบาและปลาเมือก โดยใช้ไซโทพลาซึมดันเนื้อเยื่อออกเป็นเท้าเทียม ไซโคลซิสเป็นการไหลเวียนของไซโทพลาซึมโดยมีทิศทางแน่นอน สอง การใช้แฟลเจลลัมซีเลีย พบในยูกลีนาและพารามิเซียม เกิดจากเส้นใยไมโครทิวบูลเรียงตัวกันแบบเบเซลบอดี้ ควบคุมการเคลื่อนไหวของซีเลีย การเคลื่อนที่ของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง หนึ่ง สัตว์น้ำ ที่ใช้แรงดันน้ำ โดยใช้การหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อ เช่น แมงกะพรุน พ่นน้ำออกจากลำตัว หอยสองฝาและหมึกพ่นน้ำออกจากท่อน้ำหรือไซฟอน ดาวทะเลใช้ระบบท่อน้ำและกล้ามเนื้อ หอยฝาเดี่ยว กล้ามเนื้อเท้า หรือการคลาน สอง สัตว์บก โดยใช้กล้ามเนื้อ หนอนตัวแบนจะมีลำตัวสองชั้น เคลื่อนที่โดยการกล้ามเนื้อหนึ่งหดกล้ามเนื้อหนึ่งคลาย กล้ามเนื้อหดคือกล้ามเนื้อวง กล้ามเนื้อคลายคือกล้ามเนื้อตามยาว หนอนตัวกลมจะเคลื่อนที่โดยการบิดตัว ไส้เดือนดินลำตัวมีสามชั้น ได้แก่ กล้ามเนื้อวง กล้ามเนื้อตามยาว และเดือยข้างลำตัว สาม แมลง เมื่องอขา flexor หดตัว extensor คลายตัว เมื่อเหยียดขา flexor คลายตัว extensor หดตัว โดยใช้กล้ามเนื้อส่วนนอกและกล้ามเนื้อตามยาว การบินเมื่อยกปีกอกจะหดตัว กล้ามเนื้อตามยาวจะคลายตัว และเปลือกหุ้มส่วนนอกจะเคลื่อนลง เมื่อหุบปีกอกอกจะคลายตัว กล้ามเนื้อตามยาวหดตัว เปลือกหุ้มส่วนนอกเคลื่อนขึ้น การเคลื่อนที่ของสัตว์มีกระดูกสันหลัง หนึ่ง ปลา โดยใช้การหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อ การทำงานเคลื่อนที่จากหัวไปหาง ใช้ครีบหางบังคับทิศทาง มีเมือกลดแรงเสียดทานและมีถุงลมพยุงตัว สอง นก กระดูกกลวงตัวเบา ถุงลมเก็บก๊าซตัวลอย เมื่อยกปีก กล้ามเนื้อยกปีกหดตัว กล้ามเนื้อกดปีกคลายตัว เมื่อหุบปีกกล้ามเนื้อยกปีกคลายตัว และกล้ามเนื้อกดปีกหดตัว สรุปการเคลื่อนไหวของสัตว์จะแบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ อาศัยแอนทาโกนิซึมและไม่อาศัยแอนทาโกนิซึม สัตว์ที่อาศัยแอนทาโกนิซึมจะเป็นสัตว์ประเภทมีกระดูกสันหลัง แมลง และไส้เดือน สัตว์ที่ไม่อาศัยแอนทาโกนิซึมจะเป็นสัตว์น้ำ หอยหมึก และแมงกะพรุน การเคลื่อนไหวของคน ระบบกระดูกและข้อต่อ อายุโตเต็มที่จะมีกระดูก สองร้อยหก ชิ้น ในทารกจะมีกระดูก สามร้อย ชิ้น กระดูกมี สอง ชนิด คือ หนึ่ง กระดูกแกนหรือกระดูกลำตัว มี แปดสิบ ชิ้น สอง กระดูกระยาง มี หนึ่งร้อยยี่สิบหก ชิ้น โครงสร้างของกระดูกประกอบด้วย โครงกระดูก ในโครงกระดูกจะมีไขกระดูก ใช้สร้างเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาว กระดูกแข็ง ภายในกระดูกแข็งจะมีโปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แคลเซียม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และน้ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำไขข้อมีไว้เพื่อลดการเสียดสี ชนิดของข้อต่อมี สาม ชนิดคือ หนึ่ง เคลื่อนไหวไม่ได้ เช่น ข้อต่อกระโหลกศีรษะ สอง เคลื่อนไหวได้เล็กน้อย ข้อต่อกระดูกสันหลัง สาม เคลื่อนไหวได้มากจะมี หก รูปแบบ จะมีวงรี เป็นข้อมือ เดือย ต้นคอ ลูกกลมในเบ้ากระดูก หัวไหล่ อานม้า กระดูกนิ้วมือ แบนราบ ข้อเท้า และบานพับ ข้อศอกค่ะ
ระบบกล้ามเนื้อมี สาม ประเภท คือ หนึ่ง กล้ามเนื้อลาย รูปร่างทรงกระบอก ในหนึ่งเซลล์มีนิวเคลียสอยู่ชิดขอบเซลล์ ควบคุมโดยระบบประสาทโซมาติก อยู่ใต้อำนาจจิตใจสามารถควบคุมได้ สอง กล้ามเนื้อหัวใจ รูปร่างทรงกระบอก มี หนึ่งถึงสอง เซลล์อยู่กลางเซลล์ ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเต้นของหัวใจ ควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัติ อยู่นอกอำนาจจิตใจ ควบคุมไม่ได้ สาม กล้ามเนื้อเรียบ รูปร่างทรงยาว ปลายเรียว ไม่มีริ้วรอย ในแต่ละหนึ่งเซลล์มีหนึ่งนิวเคลียส พบในผนังอวัยวะภายใน เช่น ผนังลำไส้ ควบคุมโดยระบบประสาทอัตโนมัติ อยู่นอกอำนาจจิตใจ ควบคุมไม่ได้ ระบบรับสัมผัสมี ห้า หน่วยคือ ตา หู จมูก ลิ้น และผิวหนังค่ะ ตานะคะประกอบด้วย สาม ส่วนก็คือสเคอรานะคะ หรือส่วนของตาขาว เป็นเยื่อที่ยื่นนูนออกมาเรียกว่ากระจกตา กระจกตามีความสำคัญมากเนื่องจากเป็นส่วนที่ทำให้แสงผ่านเข้ามาในดวงตา หากได้รับผลกระทบอย่างหนักจะส่งผลต่อการมองเห็นได้ค่ะ โครอยด์นะคะ เป็นชั้นที่มีหลอดเลือดมาเลี้ยง และมีสารสีเมลานินค่ะ จอตาหรือเรตินาเป็นบริเวณที่มีเซลล์รับแสง แบ่งได้เป็น สอง ชนิดตามรูปร่างลักษณะของเซลล์คือ หนึ่ง เซลล์รูปแท่ง ซึ่งไวต่อการรับแสงสว่าง แม้ในที่แสงสว่างน้อย เซลล์ชนิดนี้ไม่สามารถแยกความแตกต่างของสีได้ สอง เซลล์รูปกรวย เป็นเซลล์ที่แยกความแตกต่างของสีต่างๆได้ แต่ต้องการแสงสว่างมาก จึงจะบอกสีของวัตถุได้ค่ะ ระบบการได้ยิน สิ่งเร้าคือพลังงานเสียง หู หูชั้นนอก มีใบหู ช่วยรับเสียง รูหู และแก้วหู ช่วยนำเสียงเข้าไปและส่งต่อไปยังหูชั้นกลาง หูชั้นกลางมีกระดูกสามชิ้นคือ กระดูกค้อน ทั่ง และโกลน ซึ่งช่วยส่งคลื่นเข้าไปยังหูชั้นใน หูชั้นในประกอบด้วยอวัยวะที่รับเสียงและการทรงตัวคือโครอยด์และท่อเซมิเซอร์คูลาร์ ระบบการได้กลิ่น จมูก ทำหน้าที่รับกลิ่น นอกจากนี้ยังเป็นทางผ่านของอากาศที่เราหายใจอยู่ตลอดเวลา โดยทำหน้าที่การกรองอากาศ ปรับอุณหภูมิและความชื้นของอากาศ ก่อนที่จะเข้าสู่ปอด มีสมองส่วน olfactory lobe ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นดมกลิ่นและจำกลิ่นได้ดี ระบบการสัมผัสหรือลิ้น เป็นอวัยวะสัมผัสเกี่ยวกับการรับรส มีตัวรับรสอยู่ที่ปุ่มลิ้นที่เรียกว่าพาลิเพลต ภายในปุ่มลิ้นจะมีต่อมรับรสฝังอยู่ ระบบความรู้สึกทางกายหรือผิวหนัง เป็นอวัยวะที่รับความรู้สึกในการสัมผัสที่หลากหลาย เนื่องจากมีตัวรับหรือรีเซปเตอร์หลายชนิด ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มคือ หนึ่ง พวกรับรสสัมผัสเกี่ยวกับอุณหภูมิ คือ รับความรู้สึกร้อนหรือเย็น สอง พวกรับรสสัมผัสทางกล คือ พวกรับความรู้สึกเกี่ยวกับความกดดันหรือความเจ็บปวดค่ะ
ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อใดเป็นผลจากการทำงานของระบบประสาทพาราซิมพาเทติก หนึ่ง รูม่านตาหรี่ สอง ถุงน้ำดีคลายตัว สาม หัวใจเต้นเร็วและแรงขึ้น สี่ ต่อมน้ำลายลดการหลั่งน้ำลาย ห้า หลอดลมฝอยในปอดขยายตัว ซิมพาเทติกนะคะ เป็นระบบใหญ่และมีการกระจายกว้างกว่าพาราซิมพาเทติก มีบทบาทในสถานการณ์ฉุกเฉินเช่น การสู้หรือหนี โดยทำให้รูม่านตาขยาย การหายใจเร็วขึ้น การเต้นของหัวใจมากขึ้น เพื่อเพิ่มเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อลาย ในทางกลับกันพาราซิมพาเทติกมีบทบาทเกี่ยวกับการพักและการย่อย เพื่อให้ร่างกายและอวัยวะต่างๆฟื้นสภาพได้ เช่น การหดตัวของรูม่านตา การเต้นของหัวใจช้าลง การกระตุ้นการหลั่งน้ำลายและการย่อยอาหาร การกำจัดของเสียจากลำไส้และการพบปัสสาวะเป็นต้น ข้อนี้ก็คือนะคะ ตอบข้อหนึ่งนะคะ คือรูม่านตาหรี่ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ตำรวจตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์ในบริเวณใกล้เคียงสถานบันเทิง และขอให้ผู้ขับรถยนต์ ลงจากรถเพื่อทดสอบว่าเดินได้เป็นปกติหรือไม่ แอลกอฮอล์ในสุรามีผลต่อสมองส่วนใด จึงทำให้ผู้ดื่มไม่สามารถควบคุมการเดินให้เป็นปกติได้ หนึ่ง พอน สอง เซรีบัม สาม เซรีเบลลัม สี่ ไฮโปทาลามัส ห้า ทาลามัส ซึ่งข้อนี้นะคะ ตอบข้อ สาม ค่ะ เซรีเบลลัม เพราะเซรีเบลลัมเป็นสมองส่วนหลังที่ใหญ่ที่สุด ทำหน้าที่ควบคุมการประสานงานของกล้ามเนื้อ ทำให้เกิดความสอดคล้องของการเคลื่อนไหวทางร่างกาย นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับการทรงตัวและการเคลื่อนไหวที่ละเอียดอย่างไรก็ตาม ในผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อเมาจะสูญเสียการทรงตัวขณะเดิน เพราะแอลกอฮอล์มีฤทธิ์ยับยั้งสมองส่วนนี้ค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ สมองส่วนใดของมนุษย์ที่ควบคุมการกลั้นหายใจขณะดำน้ำ หนึ่ง พอน สอง ทาลามัส สาม มิดเบรน สี่ ซีรีบัม ห้า เมดัลลาออบลองกาตานะคะ ระบบสั่งการภายใต้อำนาจจิตใจนะคะ เป็นการควบคุมจากสมองส่วนบน คือทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงหรือบังคับการหายใจในระยะสั้นๆ เพื่อให้เหมาะสมกับพฤติกรรมต่างๆของร่างกาย เช่น การพูด การร้องเพลง การว่ายน้ำ และการกลั้นหายใจนะคะ แต่อย่างไรก็ตามการควบคุมการกลั้นหายใจ สั่งการภายใต้อำนาจจิตใจจะไม่สามารถบังคับได้นาน เพราะเกิดการเปลี่ยนแปลงความดันแยกของแก๊สภายในเลือดค่ะ สอง ระบบสั่งการเหนืออำนาจจิตใจ คือการควบคุมหายใจเข้าและออกโดยอัตโนมัติ แม้ในขณะนอนหลับ ควบคุมโดยศูนย์หายใจ ในเมดัลลา ซึ่งทำหน้าที่ส่งสัญญาณประสาทกระตุ้นกล้ามเนื้อหายใจเข้าและกล้ามเนื้อหายใจออก โดยทำงานสลับกันและยังทำหน้าที่เพิ่มการหายใจ เมื่อร่างกายต้องการเช่นขณะออกกำลังกาย ส่วนพอนทำหน้าที่ปรับจังหวะการหายใจเพื่อควบคุมปริมาณและอัตราการหายใจนะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะตอบเซเรบัมค่ะ เพราะว่าเป็นการ สั่งภายใต้อำนาจจิตใจควบคุมด้วยสมองบนนะคะ
ข้อที่สี่นะคะ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับระบบประสาทของไฮดรานะคะ หนึ่ง มีปมประสาทใหญ่คือสมอง สอง มีกลุ่มเซลล์ประสาท รวมตัวเป็นปมประสาท สาม มีเส้นประสาทรอบตัวเป็นวงแหวนประสาท สี่ มีเซลล์ประสาทเชื่อมโยงกันเป็นร่างแหประสาท ห้า มีเส้นประสาทขนานไปตามทางด้านลำตัวแบบขั้นบันไดนะคะ โดยข้อนี้ตอบข้อสี่นะคะ ซึ่งข้อหนึ่ง เป็นพบในสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ข้อสอง ไม่ใช่เพราะว่า เป็นสามคู่ที่มีในสัตว์หอยปลาหมึก หรือทุกข้อป้องของสัตว์ขาข้อค่ะ สาม ไม่ถูกเพราะว่า เนเวอร์ลิงรอบปากเป็นของดาวทะเลค่ะ ข้อสี่ถูกต้องนะคะ ข้อห้าไม่ถูกต้องเพราะว่าเป็นของพารานาเรียค่ะ ข้อที่ห้านะคะ การเปลี่ยนแปลงในข้อใดเกิดขึ้นขณะมองภาพไกลในระยะใกล้นะคะ หนึ่ง กล้ามเนื้อยืดตัว กล้ามเนื้อยึดเลนตาหดตัว เลนตาโค้งนูนลง สอง กล้ามเนื้อยึดเลนตาหดตัว เลนตาโค้งนูนมากขึ้น สาม กล้ามเนื้อยึดเลนคลายตัว เลนตาโค้งนูนน้อยลง สี่ กล้ามเนื้อยึดเลนตาคลายตัว เลนตาโค้งนูนมากขึ้น ห้า กล้ามเนื้อยึดเลนตาหดตัว เลนตา ห่างจากเรตินามากขึ้น ข้อนี้ตอบข้อสามนะคะ โดยกลไกการปรับโฟกัสของเลนตา เป็นกลไกของเลนตาในการปรับกำลังเลนเมื่อมองวัตถุที่ระยะใกล้หรือไกล ซึ่งเกิดโดยอัตโนมัติเพื่อเพิ่ม กำหนดตาเลน ในการรวมแสงให้ตกกระทบที่เรตินาพอดีทำให้ภาพชัดขึ้น โดยโครงสร้างที่เปลี่ยนแปลงมีดังนี้ หนึ่ง กล้ามเนื้อยึดเลนส์ สอง เอ็นยึดเลนส์ สาม เลนส์ตา สี่ กล้ามเนื้อของตาของม่านตาทั้งสองมัด เพื่อควบคุมรูม่านตา โครงสร้างต่างๆ จะทำงานสัมพันธ์กันเพื่อปรับโฟกัสให้เหมาะสมสำหรับการมองไกลหรือใกล้ แต่การปรับเปลี่ยนรูม่านตาในการปรับโฟกัสไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของแสง ดังนั้นจึงถูกควบคุมแยกจากการปรับแสงของรูม่านตา ข้อที่ หก นะคะ ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง แม่ครัวปรุงส้มตำโดยใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาร้า มะนาว พริกขี้หนู และผงชูรส เมื่อรับประทานอาหารจากร้านดังกล่าว เซลล์รับรสที่ตุ่มรับรสบนลิ้นจะรับรสต่อไปนี้ได้เกือบทุกรส ยกเว้นข้อใด หนึ่ง เผ็ด สอง เค็ม สาม หวาน สี่ เปรี้ยว ห้า อูมามิค่ะ โดยข้อนี้จะตอบข้อหนึ่งนะคะ ก็คือเผ็ด โดยการรับรสจะแบ่งตามแม่รสประกอบด้วยสี่ประเภทคือ รสเค็ม รสเปรี้ยว รสหวาน และรสขม ภายหลังมีการเพิ่มรสเข้าไปอีก ชื่อเรียกว่ารสอูมามิ ที่มีมาจากภาษาญี่ปุ่นมีความหมายว่าอร่อยค่ะ ส่วนเผ็ดไม่นับว่าเป็นรสเนื่องจากไม่ได้รับผ่านตุ่มรับรส แต่อาศัยตัวรับผ่านปลายประสาท รับความเจ็บปวดบนลิ้น และกระพุ้งแก้มทำให้รู้สึกแสบร้อนค่ะ
ต่อมานะคะเราจะมาดูตัวอย่างข้อสอบที่เคยออกข้อสอบมาแล้วนะคะ โดยที่ยกตัวอย่างมาวันนี้ก็คือข้อสอบวิชาสามัญปี หกสิบเอ็ด ค่ะ ข้อนี้นะคะถามว่าสัตว์ในข้อใดสามารถเคลื่อนที่ได้โดยไม่ต้องใช้กล้ามเนื้อสองมัดที่ทำงานตรงกันข้ามกัน กล้ามเนื้อที่ทำงานตรงข้ามกันนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ antagonism ซึ่งเราเคยอธิบายเรื่อง antagonism ไปแล้วว่าการเคลื่อนไหวของสัตว์นะคะมีอยู่สองแบบคืออาศัย antagonism และไม่อาศัย antagonism อาศัยก็คือมีสัตว์มีกระดูกสันหลัง แมลง ไส้เดือน ไม่อาศัยก็คือสัตว์น้ำ หอย หมึก และแมงกะพรุน ซึ่งข้อนี้อันที่จริงเราสามารถตอบได้เลยนะคะ เพราะว่าเเราได้อธิบายไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดู choice กันก่อนนะคะ ก็คือ หนึ่ง นก เสือ หมึก แมลง แล้วก็ไส้เดือนดินค่ะ นกนะคะใช้กล้ามเนื้อที่ตรงกันข้ามกันก็คือ ปีกตอนยกและปีกตอนหุบนะคะ จะทำงานตรงกันข้ามกันแบบ antagonism เพื่อเคลื่อนที่ สอง เสือก็ใช้กล้ามเนื้อตรงกันข้ามกันแบบ antagonism สาม หมึกนะคะพ่นน้ำโดยใช้ท่อไซฟอน ซึ่งไม่อาศัย antagonism ในการเคลื่อนที่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้สามารถตอบข้อ สาม ได้เลยค่ะ แต่เราจะมาดู สอง ข้อที่เหลือ ข้อ สี่ นะคะ แมลง แมลงก็ใช้กล้ามเนื้อทำงานตรงกันข้ามกันแบบ antagonism เพื่อเคลื่อนที่เหมือนกัน เช่นการกระโดดนะคะ ห้า ไส้เดือนดิน ใช้กล้ามเนื้อวงและกล้ามเนื้อตามยาวทำงานตรงกันข้ามกันแบบ antagonism เพื่อเคลื่อนที่นะคะ เพราะฉะนั้นสัตว์ที่ไม่ต้องใช้กล้ามเนื้อสองมัดทำงานตรงข้ามกันนั่นคือข้อ สาม หมึกนั่นเองค่ะ แล้วก็มาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นวิชาสามัญปี หกสิบสอง ค่ะ เอ่อ ก่อนที่จะไปทำข้อนี้เราต้องมารู้จักกับ microfilament ก่อน microfilament คืออะไร microfilament นะคะ ก็คืออันเดียวกันกับ actin filament ซึ่งเป็นโปรตีน filament ภายในเซลล์ไซโทพลาซึมของเซลล์ยูคาริโอตประกอบขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของไซโทสเกเลตัน หน้าที่ของ microfilament คืออะไร เอ่อ หน้าที่สำคัญของ microfilament นะคะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนไหวรูปร่างของเซลล์และการแบ่งไซโทพลาซึมในระยะของการแบ่งเซลล์ค่ะ ตัวอย่างทำหน้าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของเซลล์จะพบในอะมีบาและก็เซลล์เม็ดเลือดขาวเป็นต้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำถามแล้วก็ choice ของตัวอย่างข้อนี้กันค่ะคำถามนะคะก็คือสัตว์ใดเคลื่อนไหวโดยไม่ใช้ไมโครฟิลาเมนต์ก็คือสัตว์ที่จะใช้ไมโครฟิลาเมนต์นะคะก็คือต้องเกิดจากการไหลเวียนของไซโทพลาซึมด้วย ข้อหนึ่งหมึก หมึกใช้กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ซึ่งก็เกิดจากการหดตัวของไมโครฟิลาเมนต์ทำให้น้ำพุ่งออกมาจากทางไซฟอน ก็คือใช้ไมโครฟิลาเมนต์เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งตัดทิ้งได้เลยค่ะ สอง มนุษย์ใช้กล้ามเนื้อซึ่งเกิดจากการหดตัวของไมโครฟิลาเมนต์เหมือนกัน ข้อสองก็ใช้ เพราะฉะนั้นตัดทิ้ง สาม อะมีบาอะมีบาเหมือนที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือใช้เท้าเทียม ซึ่งเกิดจากการไหลเวียนของไซโทพลาซึมต้องใช้ไมโครฟิลาเมนต์ สี่ ไส้เดือนดินใช้กล้ามเนื้อ ซึ่งเกิดจากการหดตัวของไมโครฟิลาเมนต์เหมือนกัน และ ห้า พารามิเซียม พารามิเซียมนะคะจะใช้ซีเลียในการเคลื่อนไหว ซึ่งมีองค์ประกอบเป็นไมโครทิวบูลไม่ใช่ไมโครฟิลาเมนต์นะคะ เพราะฉะนั้นสัตว์ที่เคลื่อนไหวโดยไม่ใช้ไมโครฟิลาเมนต์นั่นก็คือพารามิเซียมเองค่ะ ตอบข้อห้านะคะ
โจทย์ข้อที่ เก้า นะคะ ถามว่ากระดูกค้อนทั่งกลนในหูส่วนกลางทำหน้าที่อะไร ใช้ข้อที่ หนึ่ง นะคะ เชื่อมต่อระหว่างแก้วหูและคอ ข้อ สอง ขยายสัญญาณคลื่นเสียง ข้อ สาม เพิ่มความถี่ของเสียง ข้อ สี่ ลดความดังของเสียงที่เข้าหู กระดูกค้อนทั่งและกลนนะคะทำหน้าที่ขยายคลื่นเสียงและความสั่นสะเทือน หรือส่งคลื่นเข้าไปยังหูชั้นในนะคะ เพราะฉะนั้นมันคือการเพิ่มความดังของเสียงค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ สอง ค่ะ ขยายสัญญาณคลื่นและเสียง มาถึงโจทย์ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ สิบ นะคะ สมองส่วนใดทำหน้าที่แปลสัญญาณกระแสประสาทเป็นภาพ ข้อ A นะคะ cerebrum ข้อ B optic lobe ข้อ C cerebellum ข้อ D hypothalamus ข้อ E medulla oblongata ตัวที่แปลสัญญาณกระแสประสาทเป็นภาพนะคะ อันนี้ไม่ใช่การทรงตัว การหายใจหรืองานละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ A ค่ะ cerebrum ค่ะ เพราะ cerebrum นะคะ เป็นส่วนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของสมอง ทำหน้าที่เกี่ยวกับการจำ การคิด สติปัญญา การพูด การรับรู้ และการตอบสนอง cerebrum ทำให้เรารับรู้ภาพได้โดยอาศัยการทำงานร่วมกับหลายส่วนในสมอง ซึ่งช่วยให้เราสามารถแยกแยะสี รูปร่าง และการเคลื่อนไหวของภาพที่มองเห็นได้ค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบใช้ข้อ A ค่ะ cerebrum ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเฉลยข้อสอบทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ แล้วก็การอธิบายเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทและการเคลื่อนที่นะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ